อยู่ที่สิงคโปร์ครับ เฮ้ย ช่วงนี้หน้าดีไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลย หรือว่าเขาใส่ให้อยู่แล้ววะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ใส่นะ นี่ไง <laughs> โฟร์ภูวินสตาร์เพิ่งไลฟ์จบในนี้เหรอครับ เขาไลฟ์กันในไหน พี่เตน้องเจอคนที่ทำงานใจร้ายใส่น้องเฟล นี่ไงเดี๋ยวมาดูพี่ในไลฟ์พี่ใจดีกับหนูเอง น้องฟาง ช่างเขาเนอะเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอคนใจร้ายบ้างแหละในชีวิต แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สู้ๆนะน้องฟาง หน้าดีทุกช่วง มีช่วงหน้าไม่ดีด้วยหน้าเป็นสิวช่วงถ่ายซีรีส์จะหน้าไม่ค่อยดี เพราะว่า นอนน้อย แล้วก็ นอนน้อยแล้วก็เหมือนแบบเจอ พวกฝุ่นพวกอะไรเหมือนแบบ นั่นแหละ มันก็จะ นอนหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้บำรุงหน้าเยอะ เพราะว่าต้องมาทำงานใหญ่ อยู่คนเดียวครับ ไปกี่วันไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณ4 5 6 7วันมั้งครับ เฮ้ยในนกกระดาษเอามาทำอะไรอะ น้ำหนักขึ้นมาบ้างแล้ว ตอนนี้หนัก 64 แล้วจาก 61 ที่เกาหลี ขึ้นมาตั้ง3โล กินเยอะ นอนดึกจังที่นี่เที่ยงคืน 36 ครับ 28 เจอกันนะ เจอกันที่ไหนเอ่ย ขอกำลังใจทำวิจัยจบได้ไหมครับพี่เตได้ครับ เป็นกำลังใจให้นะ น้องพัดใช่ปะน้องพัด first เดี๋ยวพาไปดูวิวดีกว่า จะได้เป็นกำลังใจให้พี่เต give me encourage in I'm in class โอ้ทำไม in this time you in class อะ But fighting นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนกล้องก่อน เปลี่ยนกล้องยังไงวะอ๋อเปลี่ยนไม่เป็นทำงี้แล้วกัน ไม่เอาแต่มันอยากให้เห็นด้วยกล้องหลังอะทำไงอะ Flip camera Flip camera นี่มัน mirror เหรอไม่เอา mirror ไม่ชอบ <laughs> เอาใหม่ mirror อยู่วิดีโอให้ดูสิโอเคถูกต้องละเราก็ flip camera นี่ สวยไหมครับ สวยปะ นี่เอาวิวมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็มีพระจันทร์ด้วย อยู่ที่ที่ไหนให้ถ่าย นี่คือในห้อง นี่ตรงนี้พื้น นี่กระจก มางานที่สิงคโปร์ครับ ใครจะกินแล้วเนี่ย จะกินผลไม้ดีกว่าตอนเช้า กีวีใครชอบกินกีวีบ้างแต่ชอบกินกีวี มันสุกยัง อ่ะเป็นกำลังใจให้นะทุกคน นี่ เป็นไง เมื่อไหร่จะได้น้องหมูหวานอยู่ไหนล่ะจะมาเหรอ บ้านหลอน on sale ทำหนูซึมมาสิเป็นไงชอบปะล่ะทำหนูซึมนี่คืออันนี้ประเด็นนะครับเผื่อมีคนอยู่ทางไกลขอเติมปีกให้ก่อน ปึ๊บ ไม่เกลียดอ่ะ บ้านหลอน on sale ทำหนูซึมมา4 EP แล้วชอบไหมล่ะพี่ชอบนะ อยากชวนเพื่อนมาดูเยอะๆได้ไหมอยากให้บ้านหลอน on sale อยากให้ทุกคนดูเยอะๆมันมีแบบ ประเด็นดีๆที่ relate กับพวกเราได้ง่ายมากเลยนะ อยากให้ทุกคนได้ดู เหงาไหมไม่ กำลังคิดอยู่ว่าแบบพอมันสวยขนาดเนี้ยแต่กลัวใช้เวลาได้ ไม่คุ้มค่า แต่จะอยู่เมื่อกี้มีความสุขมากเลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนเห็น อ้าวทำไม live restrict for some audience อ่ะ ทำไมอะครับ โอ้ยขอโทษ ทำไม restriction แล้วอะ เกิดอะไรขึ้น เนี่ย คือรู้สึกว่ามันแบบบรรยากาศมันดีมากเลยนั่งตรงนี้ใช่ป่ะนี่เลยนั่ง เลยก็ นั่งดูวิวเปิดเพลงฟังแต่ตอนนี้ปิดเพลงเพื่อมาคุยกับทุกคนก่อน ทำไม restriction อะ อยู่สิงคโปร์ครับ อ๋อก็เขาไม่ได้ซื้อมานะเขาเตรียมให้อ่ะมันเห็นแล้วก็อ๋อแล้วเสื้อแหวกเกินเหรอ ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ ไม่เขาเตรียมให้มาเราไม่ได้ซื้อมาเองซะหน่อย เซ็งเลย ไหนใครดูไม่ได้แล้วบ้าง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ เสื้อแหวกเกินก็เลยโดน restriction แล้วเนี่ยดูดิฝ้าขึ้นเลย เพราะโดนแดด ไม่ใช่เพราะว่าเปิดน้ำร้อน จะแช่น้ำเดี๋ยวจะแช่น้ำแล้วก็ดูวิวไปด้วย เฮ้ย ไม่ให้เห็นอะไรละให้เห็นหน้าอะไรกัน Attach back พี่เตชวนคนไปเล่นกิจกรรมใน Samsung Member ให้หน่อยแจกมือถือใน Live House อ๋อที่ให้ทายว่าใครเป็น พิธีกรใน Live House ใช่ป่ะ ทุกคนได้ Samsung Galaxy S24 เนี่ยมันคุ้มมากแค่ไปทายแค่นี้ก็ได้แล้วอ่ะหมายถึงว่าไปทายแล้วก็ส่งรูปเมนของคนที่คุณทายมาเอ้ยส่งรูป ใช่ป่ะถ้าเตจำไม่ผิดก็คือให้ทายแล้วก็ส่งรูปเมน ของคุณที่น่าเกลียดน่าเกลียดไปแล้วก็จะถ้าถูกก็จะได้เอ้ยเดี๋ยวเมนคุณจะมาเลือกดูเอง ทำไมเป็น restriction นะครับแต่ต้องปิดไลฟ์ใหม่ป่ะ เพราะกระดุมเหรอ ขี่ม้ามันยากไปนั่งรถม้าแทนไหม อิจฉาได้แช่น้ำ อยากจะแช่น้ำอุ่นจะได้ผ่อนคลาย แล้วก็ยืดตัวไปพร้อมๆกัน อากาศเป็นไงบ้างก็คล้ายๆบ้านเราครับ ร้อนๆฝนๆนิดนึง พูดไทยได้ไหมครับเนี่ยฝึกพูดอยู่ชัดไหมครับ คิดถึงเหรอ ไม่มีภาษาพม่ามาด้วยมิงกลาบาครับ วันนี้ระบมไหมเจ็บก้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเพราะพี่ไม่ค่อยได้แบบยังไม่ค่อยได้ควบมากเท่าไหร่ มันเลยจะบล็อกไลฟ์พี่งะทำเพราะอะไรนะครับน้องสแตม เพราะพี่ไปทำอะไรนะ restriction เดี๋ยวขอกดก่อน current live first audience มา ให้ทำอะไร พักผ่อนให้สบายใจนะขอบคุณครับพรุ่งนี้ไปทำงานก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเป็นงานนาฬิกาที่ใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกที่เตมาแล้วก็ ต้องพูดภาษาอังกฤษในงานด้วยปะถ้าเขามาสัมภาษณ์อะไรเงี้ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อะไร นาฬิกาสวยมาก <laughs> ขอบคุณครับ คิดถึงนะครับทุกคน ครับพี่เอก เรียกเตเหรอ รีบนอนใช่โหพอมาถึงนี่เหลืออะไรที่ยังไม่ทำอีกเยอะเลยเดี๋ยวจะ อยู่บนเตียงแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวจะ แช่น้ำสัก20 นาที เปิดเพลงฟังไปด้วยเอาหนังสือเล่มเล็กๆมาอ่าน เพราะไม่อยากแบกเล่มใหญ่มา ให้ทุกคนดู The art of calm living, how to find peace in your life เผื่อถ้าใครอยากดูบ้านหลัง on sale แล้วอยากมี peace เป็นของตัวเองนะครับ How to find peace in your life ในหนังสือเล่มนี้ครับ ขออ่านสักหน้าหนึ่งให้ฟังเลยกัน เขาบอกให้อะไรเดียอ่ะคำแนะนำคำหนึ่งครับ เฮ้ยเขาบอกว่าให้ commit to yoga โยคะด้วยอะ Be grateful, let go for a gentle swim, get organized, be kind to อันนี้น่าจะสนใจ Be kind to yourself นะครับเขาบอกว่า You're worthy of every drop of sweetness and ease that you encounter. When you're having a bad day นะครับสำหรับทุกคนนะครับ When you're having a bad day, it's important to show yourself some kindness and to not beat yourself up over the things bothering you. Put aside some time in the evening just for yourself. Go for a walk, take a bath, cook yourself a great meal, treat yourself to your favorite dessert. Do whatever makes you feel happy and calm. Rest อะไรวะเนี่ย Rest assured that whatever's bothering you today, tomorrow is a completely new chance to try again. นี่ครับสำหรับทุกคนที่เจอปัญหามานะครับ เขาบอกว่า to calm yourself ก็คือ one thing is to be kind to yourself. Connect with nature นี่แต่ก็ชอบ จะมามาเลเซียไหม อยากไปครับ ถ้ามีงานที่นั่นก็จะไป แต่ว่าถ้าไปเที่ยวตอนนี้เต็มโควต้าเที่ยวหมดแล้วอะคุณแม่ฝากสวัสดีเหรอครับ คุณแม่ คุณแม่ฝากสวัสดีแม่เล่น TikTok สวัสดีครับคุณแม่ เฮ้ แม่น้องแพรปะนาฬิกาสวยมาก แต่หนูสวยกว่านาฬิกา โอเค โอเค เชื่อหนูสวยกว่านาฬิกาตรงไหน ทุกตรงเนี่ยล่ะน้องกรีน จากโปเกมอนพลังจิต เออ ใช่ วันนี้เป็นวันอีเวนต์ มันมีเมทากรอสที่เป็นร่างไดนาแม็กซ์อะเราจับไม่ได้เพราะสู้ไม่ได้ใช้ฮิโตคังเงะแล้วมันต้องแปลงร่างป่ะฮิโตคังเงะเผาไม่ไหวอะตายทุกตัวเลย น้องบีมบีมครับเป็นกำลังใจให้จบวิจัยจบอีกรอบได้ไหมเอาใหม่ ขอกำลังใจทำวิจัยจบอีกรอบ พี่เตเป็นกำลังใจให้น้องบีมบีมทำกำลังใจ เอ้ยทำวิจัยให้จบนะครับ เหงาไหมคะเฉยๆมากเลย เตชอบมาอย่างเงี้ยมันคือการเติมพลังให้เตมากเลยอะหมายถึงว่าเวลามาแบบในที่ที่ เราสามารถ spend time แบบ นั่งอ่านหนังสือแช่น้ำฟังเพลงดูวิว แต่ว่าก็อย่าชิลมากนะพรุ่งนี้ทำงานครับ น้องคนเดียวกลัวกุ๊กกูไหมไม่กลัวครับ เพราะว่าเฮียพีเป็นเฮียปราบผี ทำไมแบตไม่ขึ้นเลยวะ พี่เตไปกินเฮทีของอุ่นชีสไม่ทันแล้วที่มารีนาเบย์มันอร่อยมากโอเคได้แคปไว้แคปครับ แคป ยินดีด้วยนะครับน้องมิวเมอร์เรียนจบแล้ว ใส่เนอร์หรืออะไรหน้าตาแปลกๆนะ หนูเคยเจอพี่เตครั้งเดียวเองเหรอ ผักกาดน้องผักกาดครับมาเจอพี่อีกนะ ใส่ฟิลเตอร์หน่อยดีกว่าหน้าเริ่มไม่ดีแล้ว ผมมีฟิลเตอร์ให้ผมปะผมมันยุ่ง โอเค ขอบคุณหน้าม้าทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ผมนะครับขอบคุณตัวเองด้วยที่ เป็นหน้าม้าให้ตัวเอง ในวันแย่ๆเราก็ยังมีหน้าม้าที่ ไม่แตกไปไหน น่าเกลียดจังเลย ทำไมน่าเกลียดขนาดนี้วะ มีผมอื่นใช่ปะ อุบาทสุดๆเลย ใครบอกพี่ เจนนี่ เหมือนเลยแต่พี่เจนนี่เขาสวยนะผมเนี่ยทำไมเราน่าเกลียดจังเลยวะ เอาพี่ชามาลุกนี่ดีกว่า โปะเลย พี่หนูปิดเทอมแล้วดีใจมากโอ้แมชเลยครับกับหมวกนี้ อ้าว ปิดเทอมแล้วดีใจมากดีใจด้วยครับ อยากเจอพี่เตจังแต่ไม่มีโอกาสได้เจอน้องพลอยเดี๋ยวไว้มีโอกาส ต้องมีโอกาสสักวันนะ ในหัวใจของหนู 4-5 ดวงนี่มีพี่บ้างไหม ใครขอกำลังใจเรียนเนี่ย ขอให้กำลังใจนะครับน้องติ้งครับ พี่เตไปวิ่งเอซิก พี่อยู่ยังอยู่สิงคโปร์เลย ฝากวิ่งด้วยนะครับ วันก่อนเจอเตที่พารากอนที่ไหนนะครับไม่เอ้ยหมายถึงว่าที่ตรง ตอนกินข้าวเหรอครับ พี่สวีทบีม พี่เตว่างลองฟัง The Secrets บน YouTube ด้วยนะครับ อ๋อได้ มันเป็นหนังสือที่ดังมากสมัยพี่ <laughs> กำลังจะบอกสมัยหนุ่มๆ สมัยเรียนอยู่อ่ะ เคยมีคนบอกว่ามันคือพลังดึงดูดของจักรวาลอะไร something ป่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสฟังดูครับ Good night นะครับ น้อง user 785 782505181663ครับ อุ้ยขอโทษครับเลยเพราะกินเข้ามา นี่เพื่อเข้ากับบ้านลอย on sale พีทปานามา คืออะไร ถ้าไปสิงคโปร์ต้องซื้ออะไรเป็นของฝากกลับไทยอ่ะ พี่เคยซื้อไอเนี่ยไอที่มันเป็นหนังปลา ที่มันเป็นมีไข่เค็มปะ ล้างจานเสร็จแล้วเหรอครับ สวัสดีครับน้องลิน ได้ครับน้องลินขอบคุณมากนะครับ น้องลินเป็นพลังให้พี่เหมือนกันเวลามาคอมเมนต์อะไรแล้วพี่เห็นพี่ก็ดีใจไว้มีโอกาสเจอกันครับ ไม่มีเวลาตามเลยปีนี้ ทำอะไรอยู่ล่ะครับ สู้ๆนะ น่าจะเหนื่อยใช่ไหม จะมีเพียงเธอรักเพ เพตี้ ในนี้ไม่มีบอทแขกเนอะ โฮลา อ๋อเปลี่ยนได้ไหมขอโทษครับน่ากลัวใช่ไหม มาร์กหน้าก่อนพรุ่งนี้งานใหญ่ ให้สารสกัดซึมเข้าผิว พรุ่งนี้งานใหญ่ ทำไมเพลงมันตึกจังเลยอะแบบดูขัดกับวิวมาก โอ๊ยขอโทษครับ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย หวาดมาก ทายเพลง เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกสักอันดีกว่า เขาบอกว่า ใครอยากฟังบ้าง เขาบอกให้ นวดมือตัวเองด้วยอ่ะ Leave the past behind. Don't put pressure on yourself. เขาบอก don't put pressure on yourself. Make time for your friends. Prep for bed. ตอนนี้เหรอ Practice compassion. Seek out the bright side. Play with pet. I have no pet here. Bruno Te Loewe on the floor. Loewe on the floor ปะ Loewe on the floor. แฟนมีที่หนานหนิงอยากฟังเพลงอะไร อยากร้องเพลงจีนอะ ไปก่อนนะคะทนดูไม่ไหวหล่อเกิน ต้องทำยังไงอะ ต้องทำยังไงหนูถึงจะอยู่ดูพี่ ช่วงนี้ depression hit hard มาก น้องฟลัดฟ้าครับเป็นกำลังใจให้นะเนี่ย พี่เตอ่านชื่อให้ฟังนะ The Art of Calm Living How to Find Peace in Your Life เจออะไร attack นะครับ depression เหรอ เดี๋ยวจะผ่านไป ผมพี่ยุ่งพี่ขอใส่อะไรให้มันดูดีหน่อย เอ๊ะ ลมก็ไม่มีนะทำไมมัน เด้ง คำน้องหญิงมนชนก เดี๋ยวอยากอ่านอยากส่งตอบพลังงานแห่งความ เฮ้ยเขาบอกให้ seek support, tell the truth, know your stress triggers เราต้อง know your know แบบ ของเราอ่ะเอา your stress triggers. Anger is an acid that can do more harm to the vessel in which it is stored than anything on which it is poured. Look at how you react to trigger situations and ask yourself the reason why. Understanding what really pushes you are. โอ้ยขี้เกียจอ่านละ แต่รู้เปล่าออฟบอกอาจมีอะไรเนี่ย ฟิลเตอร์ไม่ทำ <laughs> แล้วช่องสิงคโปร์มัน มีที่นี่ด้วยเหรอ ที่นี่ต้องทำอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปส่งทุกคนนอนละ ด้วยฟิลเตอร์พี่เจนนี่ ด้วยฟิลเตอร์นี้ดีกว่า มันจะโซเมาดิ นี่มันพักเรือเลย ดูรถแข่งด้วยครับ ดู F1 ด้วย ปิดฟิลเตอร์ละไปงั้นเดี๋ยวพาทุกคน ทัวร์ห้องอีกทีแล้วไปละ มันเอ๊ะทำไมมัน restrict อ่ะคนอดดูตั้งหลายคนเลยเห็นไหม นี่ให้ดู ฮ่าความสุขจัง ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้พรุ่งนี้งานราบรื่นขอบคุณนะครับ ใจดีกับผมมากเลย ฝันดีนะครับ Good night ครับ อ้าวพระจันทร์หายไปแล้วอ่ะ พระจันทร์มันเคยอยู่ตรงนี้ นี่ เอาพระจันทร์มาฝากนะครับทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวพี่ไปเปิดเพลงฟังแช่น้ำได้ละ ก็ ฝันดีนะครับ Good night Good night ไปไปไป โอเค Worry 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 Good sleep ครับ Mahal Kita. Happy is the person who can keep a quiet heart in the chaos and tumult of this modern world. Play with pets. คุณแม่ครับ เขาบอกให้ let go. Sometimes things go is an act of far greater power than defending or hanging on. อันเนี้ยเป็นเบสิกมากเลยอะแต่ว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างทุกคน เขาบอกว่า Sometimes letting things go is an act of far greater power than defending or hanging on. Letting go can be hard, yes, but sometimes it's the only option. ใช่ครับ This can mean a number of things, such as letting go of toxic relationships in your life or a job that leaves you feeling stressed and undervalued, or even letting go of material possessions that aren't serving you as well as they once did. While not easy, letting go of things ultimately relieves a huge amount of pain and pressure in our minds and heart, and in the long run will help you to lead a much calmer life. Letting go of something could even open the door and lead to an exciting new opportunities. Trust your instincts, be brave and let go. อุ๊ยอันนี้ดีจะถ่ายลงให้ทุกคนดีกว่าขาวมากใช่สิก็ผ้าปูเพิ่งใช้มันจะดำได้ไงล่ะครับทำไมโอเคไปจริงละพี่ว่าจะนอนสักตีหนึ่งครับ เออตีหนึ่งแล้วนี่หว่าไปไปงั้นไปละก็ได้ครับ